เมื่อกี้ไปวิ่งลองดูรอบหนึ่งแล้วนะครับ รู้สึกอาการยางบวมนะครับ มาขึ้นลิฟต์เช็คดู ยางบวมข้างหนึ่งนะฮะก็ลองเปลี่ยนยางดูก่อนนะครับลองเปลี่ยนยางสลับยาง ดูว่า อาการสั่นนะครับมันจะหายไหมนะฮะ เวลาวิ่งประมาณ 60-70 จะสั่นนะครับ สั่นขึ้นพวงมาลัยแล้วก็ กระโดดนะฮะสั่นลักษณะกระโดดนะ สั่นลักษณะโดดดึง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 นะฮะ ก็สักพักหนึ่งก็หายอะไรประมาณนี้นะฮะไม่ได้สั่นตลอดนะครับ โอเคเดี๋ยววิ่งลองอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ วิ่งลองอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้วิ่ง 60 ไม่สั่นนะครับ 80 ไม่สั่นนะครับ101ไม่สั่นนะครับ วิ่ง100ไม่สั่นนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวทดสอบ ระยะยาวๆนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกนิ่งแล้วนะ รู้สึกนิ่งบ้าง แต่เดี๋ยวเช็คดูอาการทั้งหมดก่อนนะครับว่า ลูกหมากตัวไหนมันเสียนะ จริงๆรถคันนี้ save งบนะครับไม่ได้ ทำเยอะนะครับ save งบ ไม่ได้ใช้งบเยอะนะครับ เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจ <laughs> เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจไม่ดีนะฮะก็เลยส่ง save งบเอาไว้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมลองระยะยาวๆก่อนนะครับแต่ระยะสั้นๆวิ่งถึง100ไม่สั่นนะครับไม่เหมือนครั้งแรกนะครับโอเค สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือนัดยนต์กิจจังหวัดอุดรธานี วันนี้พบกับช่างนัดที่สาขา2บ้านเทื่อมนะครับ ถนนอุดรบ้านผือ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ช่วงสายๆวันนี้ มี D-Max นะครับ Isuzu D-Max นะครับแล้วก็ เข้ามาใช้บริการด้วยอาการสั่นนะครับ วิ่งมีอาการสั่นประมาณ 60-70 มีอาการสั่นขึ้นพวงมาลัยอย่างแรงนะครับ แล้วมีอาการกระโดดนะ ลองวิ่งดูแล้วนะครับเป็นอาการยางบวมเส้นหนึ่งข้างซ้ายนะครับก็ เปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนสลับไปไว้ที่ข้างหลังนะครับ เอายางเส้นดีๆไว้ข้างหน้านะครับ วิ่งลองดูอีกทีหนึ่งวิ่งถึง100ก็ไม่สั่นนะครับวิ่งมีอาการนิ่งอยู่นะครับ ด้วยบทสรุปก็คือมีแค่ลูกหมากแหลก2คันชัก2ลูกหมากคันโครง2แค่นั้นเองนะครับ อย่างอื่นใช้ได้หมดนะฮะ เหลืออีกทีก็คือไปเปลี่ยนยางนะครับยางเอาไปไว้ข้างหลังแล้วนะครับตัวที่บวมนะฮะ <laughs> ส่วนลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักซ่อมที่นี่ทำที่นี่นะครับ นัดลูกหมากยนต์ สามารถซ่อมได้เลยนะครับ เป็นโรงงานผลิตลูกหมากรถยนต์ขายส่งนะครับขายส่งตามร้านอะไรร้านตั้งศูนย์ร้าน อู่ต่างๆนะครับแล้วก็ร้านเซียงกงนะครับ ก็ผลิตที่นี่ขายที่นี่ส่งที่นี่นะครับ ทำส่งได้เลยนะฮะ มีเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการสั่งของนะฮะก็ถ้ารุ่นไหนมีรุ่นไหนตรงนะฮะ <laughs> ก็สามารถสั่งได้เลยนะครับหรือจะส่งมาซ่อมก็ได้นะครับ บางคนส่งมาจาก ต่างจังหวัดนะครับ ทั่วประเทศได้ทุกภาคนะครับส่งมาทางขนส่งนะครับ เสร็จแล้วพอซ่อมเสร็จก็ส่งกลับขนส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับ นัดลูกหมากยนต์นะฮะสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์โทรหน้าเพจนี่เองนะฮะ หน้าคลิปนะครับจดเบอร์โทรโทรมาถามได้ ทั้งเบอร์ไลน์นะครับทั้งเบอร์ไลน์เบอร์โทรศัพท์นะครับอยู่หน้า คลิป YouTube นี่เองนะฮะ โอเคครับช่วงเช้าวันนี้พบกับการทำงานของช่างนัดกับ Isuzu D-Max นะฮะ D-Max คันนี้รายการไม่เยอะนะครับ หลังจากสลับยางไปแล้วนะฮะอาการดีขึ้นนะครับ ก็จะเหลือแค่มีอาการเบรกสั่นนะครับ แต่สั่นไม่แรงนะครับไม่ใช่จานเบรกนะครับ ผมดูแล้วมันน่าจะใช่จานเบรกเป็นเพราะลูกหมากแหลกหลวมนะครับลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักนะครับ ส่วนลูกหมากกันโคลงก็คือ เวลาวิ่งมีอาการโคลงเคงนะครับไม่ทำงานนะครับเพราะว่าเขาไม่ซับนะครับ ลูกหมากกันโคลงคือตัวนี้นะ หมากกันโคลงนี่คือลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักนะครับ โอเคมี3รายการนะครับอย่างละ2ตัวนะครับ นี่คืออาการหลวมของเขานะครับพอใส่รถเข้าไปแล้วจะคอนเยอะมากนะครับ นี่ หลวม นี่คืออาการหลวมอาการนิ่มนะครับนิ่มเกินไปนะครับ ทำให้เขาประคองล้อไม่อยู่นะ ลูกหมากพวกนี้จะเป็นตัวบังคับล้อ ข้างซ้ายถอดออกมาแล้วนะครับ ทั้งลูกหมาก แหลกลูกหมากกันชักลูกหมากกันโคลงถอดออกมาเรียบร้อยนะครับอุ้ย โอ้โหอย่างร้อนเลย <laughs> อย่างร้อนเลย นี่ครับตัวนี้ไม่ซับนะครับตัวนี้ก็เรียกไม่ซับ มาดูทางด้านขวานะครับ ด้านขวา เมื่อกี้สลับล้อไปด้านหลังแล้วนะครับล้อนี้นะแต่ตัวบวมไปอยู่ข้างหลังนะครับตอนนี้ ลูกหมากกันโคลงนะครับถ้าเขานิ่มขนาดนี้นะครับเขาจะไม่ทำงานนะครับ เขาเรียกว่ามันไม่ซับนะครับ เวลาเข้าโค้งเวลาปีกนกทำงานตัวนี้จะไม่ซับเอาไว้นะฮะ จะทำให้มันเข้าแรงดิ้นแรงนะครับปีกนก มันเขย่าแรงเกินไปนะครับตัวนี้มันไม่ซับไว้นะฮะ ตัวนี้มันต้องเหนืดๆหน่อยหนึ่งนะฮะ ของใหม่มันจะเหนืดๆหนักๆเลยนะครับ โอเค ถอดออกมาแล้ว3ตัวนะครับสำหรับ ชุดด้านซ้ายนะครับ อย่างละ1ตัว ลูกหมากคันชักถอดออกมาแล้วนะครับนิ่มเหมือนกันเลยนะ ถอดยางกันฝุ่นแหลกนะครับ ตัวนี้ใช้คอม้าขันได้เลยนะครับ ตัวลูกหมากแหลกนะครับ เขาจะมีช่องว่างให้ขันอยู่นะครับ ไม่เหมือนรถเก๋งนะ ถ้าเป็นรถเก๋งต้อง ใช้ตัวช่วยนะครับมันจะมีตัวถอดแหลกอยู่นะครับ ทั้งหมด6ตัวนะครับออกมาแล้วนะครับอย่างละ2ลูกหมากกันโคลง2ลูกหมากแหลก2คันชัก2นะครับ โอเคเดี๋ยวจัดเตรียมอะไรได้เลยนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ลูกหมาก ออกมาหมดแล้วนะครับ ลูกหมากแหลก2กันชัก2ลูกหมากกันโคลง2นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยางรองกันโคลงหลวมนะครับ เซฟงบนะครับผมจะใช้ยางรองไปก่อนนะครับ ยางดีอยู่นะครับไม่ขาด เพียงแต่มันหลวมนะครับ เดี๋ยวใช้หนังยางรองไปก่อนนะ เดี๋ยวลูกค้าพร้อมค่อยมาทำทีหลังนะครับ ข้างขวาก็เหมือนกันนะครับ ข้างขวาก็หลวมนะ ยางรองกันโคลง โอเค อะไรออกมาเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวประกอบได้เลยนะครับประกอบได้เลยนะครับ ลูกหมากแหลกใส่เข้าไปแล้วนะครับ ยางรองกันโคลงรองไปแล้วนะครับนี่ แน่นเปี้ยเลย นี่แน่นเปี้ยแล้ว โอเค ใช้คอม้าขันนะครับ แน่นเปี้ย เดี๋ยวตอกพับอีกทีหนึ่งนะครับ ตอกพินล็อกพับอีกทีหนึ่ง มาดูทางด้านซ้ายนะครับ โอเค แน่นเปี้ยหมดแล้วนะครับ แน่นทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ยางกัน เดี๋ยวตอกพินล็อกเสร็จแล้วก็ใส่ยางกันฝุ่นนะครับ มีรายการเพิ่มเติมนะครับยางกันฝุ่นแหลกขาดตัวหนึ่งนะ ยางกันฝุ่นแหลกหมดอายุการใช้งาน ขาดไปแล้วหนึ่งตัว เปลี่ยนมาแล้วนะครับ แล้วเปลี่ยนตัวใหม่ใส่ไปเลยนะครับ ด้านขวาประกอบเรียบร้อยไปแล้วนะครับ มาประกอบด้านซ้ายนะครับ ใส่ลูกหมากกันชัก ใส่ลูกหมากกันโคลง ใส่คันชักใส่ลูกหมากกันโค้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ปิ้นล็อก ล็อกน็อตเอาไว้นะครับ ตัวปิ้นล็อกตัวนี้ เกิดสมมุติว่ามันจำเป็นลืมใส่จริงๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะตัวนี้ ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า น็อตถ้าเรายิงแน่นแล้วมันจะไม่หลุดง่ายๆครับ เขาก็แค่กันคายไว้เฉยๆนะครับ นั่นคือ safety นะฮะนั่นคือ safety แต่ถ้าเรายิงน็อตแน่นหมดแล้วก็มันก็เหมือนกับน็อตตัวอื่นนะครับ น็อตที่เราขันตัวอื่นเขาก็ไม่มี pin lock นะเขาอยู่ได้นะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้มันทำงานตลอดนะครับเขาก็เลยมี safety เอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ทำงานตลอดก็คือเวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ คันชักตัวนี้ ก็จะทำงานนะครับ หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาก็กันคายเอาไว้นะฮะ แต่ถ้ามันโยกเฉยๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่นี่มันหมุนด้วยนะครับหมุนตามล้อ เวลาเราเลี้ยวล้อแกนเขาจะหมุนนะครับเขาก็เลยกลัวคาย เขาก็เลยล็อกเอาไว้นะครับ นั่นคือวิธี safety โอเคเรียบร้อยนะครับทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวเอาลงมาตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งก้านพวงมาลัยได้เลยนะฮะ อย่างอื่นใช้ได้หมดนะครับอย่างอื่นดีหมดนะ อย่างอื่นดีหมด วิ่งตั้งก้านพวงมาลัยนะครับ วิ่งตั้งก้านพวงมาลัยวิ่งทดสอบความนิ่งนะครับ จริงๆรถคันนี้ขายไปแล้วนะครับ เป็นรถมือสองนะครับ ขายไปแล้วนะฮะ แต่ก็ซ่อมให้ลูกค้านะครับ เก็บงานให้นิ่ง ให้ดีขับให้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็น บริการที่ดีนะครับสำหรับเต็นท์รถมือสองนะครับไม่ใช่ขายตามสภาพนะครับ ก็ถือว่า เก็บงานให้ลูกค้าขับได้ดีเป็นที่พอใจนะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นถ้าเกิดสมมุติว่า ลูกค้าอยากได้นิ่งกว่านี้อยากได้ดีกว่านี้ก็ต้องไปซ่อมเองนะครับเพราะว่าเต็นท์ ลงทุนมากก็ไม่ไหวนะครับ โอเค การพวงมาลัยตรงแล้วนะครับ นิ่งหมดแล้วนะครับ มาทดสอบการวิ่งใช้ความเร็วดูนะครับ101นิ่งเลยนะครับ วิ่ง100นิ่งแล้วนะครับไม่มีอาการสั่น เบรกก็มีนิดๆนะครับอาจจะเป็นที่ผ้าเบรกมันจะหมดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ดีเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว นิ่งหมดแล้วนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับ รถคันนี้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับเดินทางมาจากจังหวัดหนองคายนะฮะ มาด้วยอาการวิ่งสั่น นะครับวิ่งสั่นวิ่งกระโดดนะฮะ 1ยางบวม2ลูกหมากแหลกเสียลูกหมากคันชักเสียแล้วก็ลูกหมากกันโคลงนะ เปลี่ยนทั้งหมด3รายการนะครับ อย่างละ2ตัวนะครับก็ไปที่เรียบร้อยนะครับวิ่งลองแล้ว120แล้วสบายๆนะครับนิ่งเลยนะครับเวลาเบรกจะมีอาการสั่นนิดๆนะ แทบจะไม่รู้สึกนะครับเพียงแต่ว่า ผ้าเบรกมันจะหมดแล้วนะครับผ้าเบรกเหลือจะประมาณสัก 40% นะฮะ ถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานก็จบนะครับสำหรับอาการที่เหลือนะฮะก็ให้ลูกค้าใช้ไปก่อนสักพักหนึ่งนะครับผ้าเบรกหมดก็ค่อยไปเปลี่ยนเบรกเกียร์จานทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับ โอเคครับ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณที่ใช้บริการนัดลูกหมากยนต์สาขา บ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับและ นัดยนตกิจสาขาในเมืองอุดรนะครับอยู่ถนนรอบเมืองใกล้สี่แยกบ้านจันทร์นะครับ และขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับ ขอบคุณที่สั่งสินค้าของนัดลูกหมากยนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ